สาม ทริคครับสำหรับคนที่ใช้มือถือถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายสวยขึ้นแน่นอนนะครับ ใช้ได้กับทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ ทุกยี่ห้อเลย สวัสดีครับ ผมเด่นนะครับ จากเพจ DOODEE สอนทำวิดีโอให้ดูดีนะครับ เพจของเราเนี่ยก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการทำวิดีโอนะครับ ด้วยมือถือตัดต่อด้วยมือถือนะครับทำยังไงให้เราสามารถที่จะทำงานนะครับ ทั้งรับงาน ทั้งทำวิดีโอของตัวเองนะครับทำ Presentation ของตัวเองนะครับ ด้วยมือถือเลยนะครับ ใครที่สนใจเรื่องนี้เนี่ยไปติดตามที่เพจที่ Channel YouTube ได้นะครับ เราก็จะมีอัพคลิปบ่อยๆนะครับ หรือถ้าใครสนใจคอร์สของเรานะครับ เราก็มีคอร์สที่เพื่อนๆเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยก็จะเรียงลำดับว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยเราควรจะรู้อะไรบ้างนะครับ อ่ะมาถึงเนื้อหาวันนี้กันนะครับผมเฮ้ยถ่ายยังไงทำให้แบบภาพมันสวยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ใช้กล้องหน้านะครับของมือถือถ่ายวิดีโอนี้อยู่นะครับผม เนื้อหาวันนี้เนี่ยก็ผมจะมี สาม เรื่องด้วยกันนะครับ สาม เรื่องใหญ่ๆเลยนะนะครับ ที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือถือรุ่นไหนก็ตามนะ สามารถทำได้นะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการแตะจุดวัดแสงนะครับผม การแตะจุดวัดแสงนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยอัดวิดีโอนะครับ แล้วก็ทำการแตะไปบริเวณใดบริเวณหนึ่งในหน้าจอนะครับผม หรือว่าในกล้องนะครับ อ่า มันจะมีแต่ละบริเวณเนาะ คือเราจะแตะตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วมันจะมีสัญลักษณ์ในการวัดแสงขึ้นนะครับ อ่า ผมยกตัวอย่างนะ สมมติผมอัดไปก่อนนะครับ ต้องกดอัดก่อนเนาะ อัดครับ ก็ อ่า ตอนนี้เราอัดแล้วนะครับผม แล้วเราก็แตะไป สมมติผมจะวัดแสงเอาตรงบริเวณเสื้อของผมแล้วกันนะ พอผมแตะที่เสื้อนะครับ เห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์บวกกับลบนะครับ เราสามารถจะเอาลงก็ได้ เอาขึ้นก็ได้นะครับ ความสว่างนะครับ เนี่ย แล้วเราก็ล็อกแสงไว้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะล็อกแสงได้แล้วนะครับ อ่า มันจะทำให้โอกาสที่วิดีโอของเราเนี่ยวูบวาบนะครับ แบบเดี๋ยวก็สว่าง เดี๋ยวก็มืดเนี่ยน้อยลงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่แตะเนี่ยคือโอกาสแบบมันจะเดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืดนะครับ ค่อนข้างบ่อย แต่ถ้าเกิดว่าเราแตะเนี่ยโอกาสที่มันจะวูบวาบแบบนั้นเนี่ยก็มีน้อยลงนะครับ เพราะว่ามันวัดแสงตรงนั้นไว้แล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เนี่ยผมใช้มือถือ Samsung นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆอาจจะใช้แบรนด์อื่นนะครับ มันก็อาจจะมีการแตะแล้วก็เลื่อนขึ้นด้วยมือนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าการใช้งาน คอนเซปต์ไอเดียนะครับ จะเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือแตะลงไป ถ่ายปุ๊บ แตะลงไปแล้วก็วัดแสงนะครับ และเรื่องที่สองนะครับ ก็คือเรื่องของระยะนะครับ ระยะคืออะไรนะครับ ระยะก็คือระหว่างเรากับกล้องเนี่ยห่างกันเท่าไหร่นะครับ แล้วระยะจากตัวเรานะครับ กับข้างหลังเนี่ยห่างกันเท่าไหร่นะครับ สูตรง่ายๆของผมนะครับที่ผมคิดว่ามันน่าจะใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตัวเรานะครับอยู่ห่างกับกล้องเท่าไหร่นะครับให้ฉากหลังของเรานะครับห่างจากตัวเรานะครับ สองถึงสาม เท่านะครับถ้าเป็นไปได้คือสี่เท่าด้วยกันนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยผมห่างกับกล้องประมาณสักหนึ่งฟุตนะครับอ่าหนึ่งฟุตไม้บรรทัดนะครับประมาณหนึ่งฟุตกว่าๆนะข้างหลังผมเนี่ยก็ห่างไปประมาณสามฟุตนะครับมันทำให้เกิดระยะที่โอเคนะครับซึ่งถ้าบางรุ่นบางกล้องเนี่ยมันจะทำให้ฉากหลังเบลอด้วยนะถ้าเรายิ่งห่างจากฉากหลังมากเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งเบลอมากเท่านั้นนะครับห้องของเราเนี่ยเป็นห้องสี่เหลี่ยมนะครับให้เราเนี่ยอยู่ติดขอบอีกขอบนึงเลยนะครับตั้งกล้องไว้ตรงนั้นนะครับแล้วก็ข้างหลังของเราเนี่ยก็เป็นโล่งๆนะครับมันจะทำให้เกิดระยะอ่าอันนี้ก็ช่วยได้นะครับและเรื่องที่สามนะครับนั่นก็คือเรื่องของไฟนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆนะครับเริ่มที่จะใช้การอัดวิดีโอนะครับโดยใช้แสงที่แบบว่าถูกต้องละนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยดูคลิปของครูอิฐแล้วนะครับพี่อิฐจะสอนว่าตั้งไฟไว้ระดับไหนระดับสายตาระดับบนนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูนะครับอันนั้นคือ key light นะครับหลังจากที่เรารู้ว่า key light ต้องวางตรงไหนแล้วนะครับต่อไปนะครับก็คือเรื่องของไฟ ambient หรือว่าไฟที่มาช่วยนะครับทำให้ภาพเนี่ยมีมิติมากขึ้นยกตัวอย่างตอนนี้นะครับเห็นไหมผมมีไฟตรงนี้นะครับเป็นโคมไฟสีส้มๆนะฮะอ่ากับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นก็คือผมจะมีไฟตัวนี้นะฮะนี่ อ่าผมไม่ได้หันแสงเนี่ยมาหาผมโดยตรงนะครับผมหันไปข้างหลังนะครับแล้วก็ให้แสงข้างๆเนี่ยเข้านิดหน่อยอ่าถ้าผมปิดจะเป็นยังไงดูนะ นี่มันก็จะมืดไปเลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะเออแต่ถ้าเราเปิดก็จะค่อนข้างมีมิติเห็นปะส่วนไฟข้างหลังเนี่ยมันช่วยทำให้ห้องเราเนี่ยไม่จืดนะครับเพื่อนๆจะใช้เป็นไฟสีน้ำเงินหรือไฟอะไรก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีนะครับเราก็เปิดไว้นะครับมันก็จะไม่จืดถ้าไม่มีจริงๆนะครับก็ขอให้มีไฟ key light ดวงนึงละกันนะครับอ่าอันนี้ก็คือสาม trick นะครับสำหรับผมนะครับมาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ trick แรกก็คือเรื่องของการแตะจุดวัดแสงนะครับแตะตรงหน้าจอเลยนะครับถ่ายถ่ายก่อนนะกดถ่ายก่อนแล้วก็แตะปุ๊บนะครับแล้วก็ค่อยลดค่อยเพิ่มนะครับว่าจะเอาแสงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่แตะเนี่ยโอกาสที่มันจะวูบวาบนะครับแสงมันไม่เท่ากันเนี่ยมีค่อนข้างบ่อยนะครับขนาดแตะแล้วก็ยังมีบ่อยเลยนะอ่าแล้วข้อสองนะครับก็คือเรื่องของระยะนะครับถ้าเราอยู่ห่างกับกล้องเท่าไหร่นะครับข้างหลังเนี่ยมันจะต้องห่างจากตัวเราเนี่ยสามเท่านะฮะอ่าโดยประมาณนะประมาณนั้นนะครับผมและข้อที่สามก็คือเรื่องของไฟนะครับไฟ ambient นะมันจะช่วยทำให้คุณภาพหรือว่าแสงสีที่ออกมาเนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับผมและนี่ก็คือเคล็ดไม่ลับของผมนะครับที่เอามาบอกกับเพื่อนๆนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าเราจะจัดแสงจัดภาพจัดองค์ประกอบอะไรมาให้มันดีแล้วก็ตามนะครับสุดท้ายก็คืออยู่ที่เรานะครับคนพูดเนี่ยพูดกับกล้องมีความมั่นใจขนาดไหนนะครับ มีคนเคยบอกผมว่านะฮะถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยเราพูดกับกล้องแล้วเรารู้สึกว่ามีคน ห้าสิบ คนกำลังฟังเราอยู่นะครับก็จะพูดด้วยพลังแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราคิดว่ามีคน สามพัน คนนะครับคอยฟังเราอยู่เนี่ยเราก็จะพูดอีกแบบนึงนะครับดังนั้น พัฒนาตัวเองนะครับให้สามารถพูดต่อหน้ากล้องเหมือนเราพูดกับคน สามพัน คนให้ได้นะครับผมนี่คือเคล็ดลับนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ